สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูด ในเรื่องการ ออกรายงานนะครับ ก็ จะเป็น layout ที่ 2 เป็นรายงานยอดขายของกลุ่มลูกค้าเปรียบเทียบใน แต่ละเดือนนะครับ เราก็จะไปที่ Business Intelligence ไปที่ระบบขายเหมือนเดิมนะครับ ไปที่วิเคราะห์การขาย เราจะมาเปลี่ยนเฉพาะวันที่นะครับ เป็น 01012552 และเป็นวันที่ 31/12/2552 คลิกปุ่มโอเคเลยครับ เราจะตัดข้อมูลที่เราไม่ต้องการออกก็จะเป็นชื่อย่อสินค้า วันที่ ข้อมูลอันนี้นะครับ เราจะไปที่ไฟล์ Customization เราจะไป เดือน ขีดตัวเลขวันที่เอกสารนะครับ เราจะเปลี่ยนจาก row area เป็น column area add to เลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะไป จะเห็นได้ว่าเรายังไม่มีชื่อกลุ่มลูกค้าเลยนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ Customization ไปที่ชื่อกลุ่มลูกค้า เราจะเปลี่ยนจาก column area เป็น row area นะครับ add to เหมือนเดิม อันนี้เราจะไม่ใช้ชื่อสินค้าเอาออกด้วยนะครับ ขออภัยครับ เสร็จแล้ว เราจะใช้ รูปแบบนี้ไปให้กับผู้บริหารนะครับ เราจะไปที่ main menu เหมือนเดิม ไกด์ครับ ไปที่ Support Document เราจะไป ออกรูปแบบเป็นExcel Document นะครับ คลิกไปเลย เราจะเซฟเป็น Document เป็น Excel นะครับ ให้เปลี่ยนจาก BISO 01 เป็น BISO 03 นะครับ เซฟได้เลย เครื่องจะถามว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ Yes นะครับ เพื่อดูให้แน่ใจ ก็จะเห็นว่าจะมีรูปแบบคล้ายๆกับในโปรแกรมที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น รายงานยอดขายของกลุ่มลูกค้าที่เปรียบเทียบกันในแต่ละเดือนนะครับ ก็จะมี0เดือนที่ 03 04 05 07 08 10 นะครับ เหมือนเดิม ก็จะเป็นเราก็จะนำตัวนี้ไปให้กับผู้บริหารดูนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการ ทำ Layout ที่ 2 กันนะครับ ขอบคุณครับ